เรื่องของเอ่อ Amnesty Thailand เนี่ยนะคะ คุณสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภาในฐานะประธานกรรมาธิการสิทธิมนุษยชน สิทธิเสรีภาพและการคุ้มครองผู้บริโภควุฒิสภา ก็ให้สัมภาษณ์ บอกว่ากรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่ที่ฉันอ่านให้ฟังว่า ก็จะต้องมีการตรวจสอบเรื่องของการเคลื่อนไหวว่าทำถูกต้องตามกฎหมายบ้านเราหรือเปล่าเนี่ยนะคะ คุณสมชายก็บอกว่าเห็นด้วยกับพลเอกประยุทธ์ค่ะ ที่สั่งให้มีการตรวจสอบการเคลื่อนไหวของ Amnesty นายกมีอำนาจสั่งการได้อยู่แล้วว่ามีการจดทะเบียนดำเนินการถูกต้องหรือไม่ เพราะว่าบทบาทของ Amnesty ประเทศไทยถูกตั้งข้อสังเกตว่ามีการชี้นำการชุมนุม สนับสนุนทางการเงินในการชุมนุมที่ใช้ความรุนแรงในประเทศไทยหรือไม่ เป็นเรื่องที่หน่วยข่าวแล้วก็สำนักงานปปงนะคะสำนักงานปปงก็คือคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ควรจะไปตรวจสอบองค์กรเหล่านี้ กับเรื่องของเส้นทางการเงิน คุณสมชายบอกว่าคงไม่ใช่แค่เฉพาะ Amnesty ประเทศไทย แต่รวมถึงองค์กรอื่นๆ ว่ามีการปฏิบัติหน้าที่เกินขอบเขตของตัวเองหรือเปล่า จะได้ทราบว่าเป็นเรื่องความผิดเฉพาะตัวบุคคลในองค์กร หรือเกี่ยวกับทั้งองค์กร ถ้าเป็นเรื่องตัวบุคคล ต้องแจ้งให้ Amnesty สากลรับทราบเพื่อเปลี่ยนตัวคน
ครับ
ถ้าปัญหาที่ตัวคน
อ่า
นะคะ องค์กรไม่มีปัญหาถ้าอยู่ที่ตัวคนเนี่ยแจ้งไป Amnesty ใหญ่เลย ให้ Amnesty ใหญ่จัดการเหมือนที่ก่อนหน้านั้นครูหยุย
ฮะ
ครูหยุยก็มีการเสนอข้อนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องของทั้งองค์กร จะต้องดำเนินการตามกฎหมายฐานแทรกแซงประเทศอื่น เรื่องนี้ต้องตรวจสอบ คุณสมชายยังบอกอีกว่าการที่นายกสั่งตรวจสอบแอมเนสตี้ประเทศไทย ไม่ใช่การเล่นงานฝ่ายตรงข้ามรัฐบาล แต่เป็นการตรวจสอบกลุ่มทำร้ายประเทศไทยว่ามีบุคคลแฝงตัวเข้ามาทำลายความมั่นคงของประเทศไทยหรือไม่ ทุกวันนี้ประเทศไทยมี เอ็น จี โอ เป็นหมื่นคน ส่วนใหญ่กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็น เอ็น จี โอ ที่ดีค่ะ อีก สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นแฝงเข้ามาโดยมีวัตถุประสงค์ทางการเมือง บางส่วนเข้ามาสนับสนุนความรุนแรงในการชุมนุม หรือเกี่ยวข้องกับการสนับสนุนการแก้รัฐธรรมนูญให้เปลี่ยนแปลงการปกครอง หรือแก้ประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ถ้ามีเจตนาเข้าข่ายทำลายความมั่นคงประเทศ คงไม่มีประเทศไหนยอมรับได้นะคะ
ครับ
แล้วก็ยังบอกอีกว่าควรจะไปตรวจสอบถึงพรรคการเมือง ว่ามีพรรคใดรับเงินคนต่างชาติมาสนับสนุนการเคลื่อนไหวทางการเมืองหรือไม่ ซึ่งเข้าข่ายความผิดยุบพรรค โดยในการประชุมกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนวุฒิสภาเมื่อ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ขออภัยค่ะ วัน วันนี้ค่ะ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน จะนำเรื่องของการเคลื่อนไหวเกินขอบเขตของ เอ็น จี โอ มาหารือในกรรมาธิการ และเตรียมจะเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น หน่วยงานข่าวกรอง แล้วก็ปปง มาให้ข้อมูลว่าเคยมีการตรวจสอบติดตามความเคลื่อนไหวของ เอ็น จี โอ เหล่านี้ ที่มีความเชื่อมโยงกับการชุมนุมในประเทศไทย ที่มีการใช้ความรุนแรงเกี่ยวข้องกับความมั่นคงของประเทศหรือไม่ เพื่อนำข้อมูลที่ได้แจ้งต่อรัฐบาลต่อไปนะคะ ถ้าคุณจำได้ การทำคดีที่คุณ คดีของรุ้งอะค่ะผู้ร้องอะ
ฮะ
คุณสนธิยาสวัสดีเนี่ย
ครับ
ที่บอกว่าก่อนหน้านั้นก็เอาหลักฐานการเคลื่อนไหว
อืมคุณณัฐพรโตประยูร
เออขอไปขอไปคุณณัฐพรโตประยูรใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ก็มีการไปขอเอกขอหลักฐานต่างๆจากหน่วยงานภาครัฐซึ่งเขา
พวกเส้นทางการเงินอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดเลย
เขาบอกว่ามีอยู่แล้ว อ่าแล้วก็เอาหลักฐานเหล่านี้เนี่ยไปให้กับศาลรัฐธรรมนูญเพื่อนำไปสู่การพิจารณาซึ่งมันก็มีความเชื่อมโยงกันในหลายๆหน่วยงานทั้งในประเทศและต่างประเทศด้วย
ครับ คือคือกรณีคำว่าสิทธิมนุษยชนเนี่ยนะคุณนันทิยาคุณผู้ชมมันได้กลายคือด้านหนึ่ง โลกหรือบางประเทศมีปัญหาเรื่องสิทธิมนุษยชนจริงๆแต่อีกด้านหนึ่งคำคำนี้ได้ถูกเอามาเป็นเครื่องมือบังหน้า
ค่ะ
ในการเคลื่อนไหวเพราะว่าสิทธิมนุษยชนเนี่ยเป็นประเด็นหนึ่งที่ เขาเรียกว่าเป็นประเด็นสากล นะครับเป็นประเด็นที่ ตะวันตกเนี่ยเขาบัญญัติไว้ว่า ต้องมีสิ่งเหล่านี้ ถึงจะได้ชื่อว่าเป็นประเทศประชาธิปไตยแบบ แบบตะวันตกนะ
อืม
เช่นต้องดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมต้องเคารพสิทธิมนุษยชนต้องมีประชาธิปไตย
ค่ะ ค่ะ
นะถ้าใครไม่มีประเทศไหนไม่มีสามสิ่งนี้ คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงประเทศของคุณให้มีสิ่งเหล่านี้นะถ้า สิ่งแวดล้อมคุณไม่ดีนะคุณขายกุ้งจับกุ้งไปแล้วในกุ้งมีเต่าติดไปอะไรอย่างเงี้ยนะคุณก็จะโดน บอยคอตโดนกีดกันทางการค้าถ้าคุณมีการละเมิดสิทธิมนุษยชนอะไรต่างๆเนี่ยนะคุณก็จะโดนกีดกันทางการค้า
อืม
มันกลายมาเป็นข้ออ้างคือด้านหนึ่งมันก็ช่วยเพื่อมนุษย์ที่โดนกดขี่โดนเอาเปรียบแรงงานอะไรต่างๆแต่อีกด้านหนึ่งกลายมาเป็นข้ออ้างที่ ทำให้หลายประเทศเนี่ยนะครับเขามีปัญหาขึ้นมานะอย่างเช่นที่ได้ยกตัวอย่างไปในตะวันออกกลางใน
ค่ะ
หลายๆประเทศเลยเพราะฉะนั้นบางประเทศเองเนี่ยเขาก็ ไม่ได้สนใจ ไม่ใช่ว่าไม่สนใจเรื่องสิทธิมนุษยชนนะเขาก็ไม่ได้สนใจการเคลื่อนไหวขององค์กรเหล่านี้ที่มันล้ำเส้นยกตัวอย่างเช่นที่คุณวิโรจน์เนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ยกตัวอย่างเลย อินเดีย ใช่ไหมครับรัฐบาลอินเดียก็มีมาตรการกับ
อืม
Amnesty ที่อินเดียอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือ
ค่ะ ค่ะ
สิงคโปร์หรือฮ่องกงประเทศเหล่านี้เขาก็ ไม่เห็นอับอายหรือมีความอัปยศอะไรในเวทีโลกเลยนะครับ
ค่ะ